บีบลงไปในแก้วที่1
มีสีแดงต้องมีสีม่วง
สีแดงม่วง
ต้องมีสีฟ้าต้องมีสีเขียวต้องมีสีเหลืองต้องมีสีส้มต้องมีสีแดงดูติดตามด้วยนะคะ
อย่าลืมกดติดตามให้น้องนาริเยอะๆด้วยนะคะสวัสดีค่ะ วันนี้น้องนาริกับแม่กวางขอต้อนรับน้องๆสู่การทดลองวิทยาศาสตร์นะคะ วันนี้น้องนาริจะนำสีแม่สี3สีมาผสม แม่กวางจะมีกิจกรรมให้น้องๆได้สนุกกันนะคะ เผอิญว่าน้องนาริอยากจะผสมสีเอง แล้วก็จะนำสีที่ผสมได้นำมาใช้ในการวาดรูปเนาะ กิจกรรมทดลองนี้มีชื่อว่าการเดินทางของน้ำนะคะ เรามาดูกันว่าน้ำจะนำพาสีมาผสมสีกันได้อย่างไรนะคะ แล้วมีอุปกรณ์อะไรบ้างเดี๋ยวไปดูกันนะคะ
มีสี
1 มีสี สีน้ำ สีโปสเตอร์ก็ได้ แล้วก็สีผสมอาหารก็ได้
ต้องมีพุตเตอร์ด้วย
แล้วก็มีเป็น dropper นะคะ
พุตเตอร์
หรือว่าน้องๆคนไหนไม่มีก็ใช้ที่ตวงตักก็ได้หรือช้อนคนก็ได้นะคะ แล้วก็มีน้ำ แล้วก็มีแก้ว แก้วนี่ก็คือ7ใบหรือว่าเป็นแก้วพลาสติก่ก็ได้
ต้องมีทิชชู
แล้วก็มีกระดาษทิชชู่นะคะ เราเริ่มมาทำกันเลยไหมคะน้องนาริ ทำไงก่อนคะ
เริ่ม ใส่น้ำ
น้องๆ ดูน้องนารินะคะ ใส่น้ำลงไป ในแก้ว7ใบเลยนะคะ น้องนาริเทใส่ลงไปเลยค่ะ เพื่อนๆจะได้เห็น ต่อมาในขั้นตอนที่2นะคะ เดี๋ยวจะให้น้องนาริ นี่แม่กวางดูด dropper เอาสีดูดขึ้นมาแล้ว
ใส่ตรงนี้ ใส่ตรงนี้
ใส่ในแก้วใบที่1นะคะ สีแดง ใบที่1น้องนาริใส่เลยค่ะ บีบลงไปเลยลูก แม่ช่วย
ก็บี
บีบลงไปในแก้วที่1ให้มันแดงสวยงามเลยเนาะ แล้วก็คนนะคะ นี่ แล้วก็ในแก้วที่7นี่แก้วที่7
แม่
พอดีว่าแก้วที่1กับ7แม่กวางใช้เป็นสีน้ำ
ดู
แล้วน้องนาริก็คนเลยลูก ต่อมาเป็นสีอะไรคะน้องนาริ ต่อไปเป็นสีเหลืองนะคะ แม่กวางจะหยดสีเหลืองในแก้วที่ 3ในแก้วที่ 3มาให้แม่
มันจะเลยสีเหลือง แม่
สีที่2นะคะ เป็นสีเหลืองใส่ในแก้วใบที่3เดี๋ยวน้องนาริเดี๋ยวแม่สลับแก้วก่อนนะ ไม่เป็นไร น้องนาริใส่ผิดสี
แต่ตรงนี้
ต้องใส่ในใบที่3ต่อไปเป็นสีฟ้านะคะ หรือเป็นสีน้ำเงินก็ได้ จะให้น้องนาริหยดใส่ในแก้วใบที่5ค่ะ
สีน้ำเงิน
แล้วหนูก็คนด้วยนะ ใบที่5คือใบนี้ ใบนี้ นี่ลูกหยดเลยค่ะ แล้วหนูก็ผสมเลยนะ คนๆให้เข้ากันเลยค่ะ ใส่เยอะไปมันเลยออกสีเข้มเลยเนาะ
ดูสิ
ไม่เป็นไร ขั้นตอนต่อมาเดี๋ยวแม่กวางจะใส่กระดาษทิชชู่ลงไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูซิว่าน้ำ จะนำพาสีมาผสมกันแบบไหนเอ่ยเนาะ
มันไม่ใช่สี
น้องๆดูนะคะ เราก็นำกระดาษทิชชู่ใส่ลงไปแบบนี้
แม่ จะขอใส่
น้องนาริ ใส่เลยค่ะ ใส่ไงลูกพับเป็น หย่อนลงไป เป็นคู่ๆกันนะคะ นี่ เดี๋ยวน้องๆสังเกตการเดินทางของสีนะคะว่า
ใส่สีเหลือง
เขาจะนำพากันมายังไง
แม่ วาง
น้ำค่อยๆดูดซึมแล้วเนาะ ใช่ไหมน้องนาริ กระดาษทิชชู่จะนำพาสีต่างๆมาเนาะ
สีน้ำเงินต้องมา
นาริอย่าเอาออกลูก เดี๋ยวกระดาษทิชชู่เขาจะดูดสีมา
จะได้เดินได้
ใช่ เดี๋ยวเราสังเกตสักพักหนึ่งนี่สีเหลืองเริ่มดูดมาแล้วเห็นไหมลูก มา เริ่มละ เริ่มเดินทางมาแล้ว นี่ สีเขียว สีฟ้าด้วยเนาะ นี่ นำพามาแล้ว กำลังจะดูดไปอีกแก้วหนึ่งเนาะ เห็นไหม น้องนาริก็สังเกตแบบใกล้ๆเลยเนาะ อันนี้ก็คือเป็นทักษะในการเรียนรู้เรื่องสีด้วยนะคะ แล้วก็ผ่านการเล่น ใช่ไหมคะน้องนาริ
หยุดแล้ว
ไม่เป็นไรลูกเขากำลังดูดน้ำมาอีกแก้วหนึ่งรู้ป่ะคะ
ดูน้ำแต่ได้มันเดินตรงนี้
ใช่ค่ะ
สีแดงเลย
สีแดง แดงอ่อนไปไหม นี่แดงกำลังดูดมา แต่ถ้าจะให้ดีก็จะเป็นสีผสมอาหารเนาะ มันจะชัดหน่อย ใช่ไหมคะ เพราะว่าสีแดงแม่กวางใช้เป็นสีน้ำก็เลยไม่ค่อยชัดเท่าไหร่
เป็น
อันนี้นะคะเป็น7สีที่น้องนาริได้ผสมเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็คือน้องนาริได้นำกระดาษทิชชู่ลงไปในแก้วที่เป็นแม่สี3สีใช่ไหมคะน้องนาริ
น้องมีสีอะไร
แต่ถ้าเพื่อนๆ
มีสีแดง
คนไหนยัง
มีสีม่วง
สังเกตไม่ทัน เดี๋ยวแม่กวางจะลองจุ่มกระดาษทิชชู่ลงไปอีกทีนะคะ
แล้วหนู
เพราะว่าอันนี้จะให้น้องๆได้สังเกตดูว่านี่คือการเดินทางของน้ำนี่ น้ำจะนำพาสีไปนี่ เห็นไหมคะ นี่
ไหวเปล่า
สวยมากเลยใช่ไหมคะ เดี๋ยวลองอีกสีหนึ่งไหม ลองสีไหนดูลูก
น้อง สีแดงแม่หนูขอทำเอง
กระดาษทิชชู่หนูเอาสีม่วงกับสี
ฟ้า
ฟ้าจุ่มลงไปลูก เนี่ยเห็นไหม น้องนาริก็ใช้กระดาษทิชชู่จุ่มลงไปเห็นไหมนะ ใช่ไหมคะน้องนาริ
ก็เป็นสี อันอื่นมากเลย
น้องๆก็จะได้แม่สีมาใหม่เพิ่มอีกตั้งเยอะเลยเห็นไหมคะ นี่ได้มา7สีเลย น้องๆทราบแล้วใช่ไหมคะว่าแม่สี2สีถ้าผสมในอัตราที่เท่ากันนะคะ จะได้สีนี่แม่กวางจะยกตัวอย่างคือสีแดงกับสีเหลือง ถ้าผสมมาก็จะได้เป็นสีส้ม ต่อไปนะคะ สีแดงกับสีน้ำเงินหรือสีฟ้า ถ้าผสมกันก็จะได้เป็นสีม่วง นี่สีแดงกับสีฟ้าถ้าผสมกันก็จะได้สีม่วง
สีแดงกับสีฟ้า จะได้สีม่วง
ใช่ค่ะแล้วก็มีสีเหลือง
จะได้เป็นสีส้ม เหลือง
กับสีน้ำเงิน
สี ส้ม
น้ำเงินลูก
สีน้ำเงิน
ถ้าผสมกันก็จะได้เป็นสีเขียว เกิดเป็นสีใหม่ขึ้นมา อันนี้เราก็ใช้แม่สีแค่3สี อันนี้นะคะเป็นสีที่น้องนาริได้ทำการทดลองมาทั้งหมดมี7สีนะคะ นี่สวยงามไหมคะ มีสีอะไรมั่งคะน้องนาริ
มีสีแดงต้องมีสีม่วง
สีแดงม่วง
ต้องมีสีฟ้าต้องมีสีเขียวต้องมีสีเหลืองต้องมีสีส้มต้องมีสีแดง
ได้กี่สีคะ
ได้กี่สี
ได้7สีน้องนาริ ได้ทั้งหมด7สี
ได้7สีเลย
น้องนาริจะเอาสีไปทำอะไรคะอันนี้ที่ผสมได้
จะไปศิลปะ
หนูจะเอาไประบายสีใช่ไหมคะ เพราะตอนแรกน้องนาริมีแค่3สีเอง แต่อันนี้คือทำการทดลอง ในการนำสีต่างๆมาผสมเพื่อที่จะได้สีเพิ่มมาใช่ไหมคะน้องนาริ
ใช่ค่ะ
ดูหน้าตาสวยงามมากเลยใช่ไหมคะ
ทำไมต้องใส่สีแดง
สำหรับในคลิปนี้น้องนาริขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องนาริทำคลิปดีๆในครั้งต่อไปด้วยนะคะ เดี๋ยวน้องนาริขอตัวใช้สีที่น้องนาริได้ทำมาในวันนี้จะไประบายสีกัน
เอาทิชชู่ออกด้วย
เอาทิชชู่ออก หรือว่าน้องๆจะนำสีพวกนี้ไปผสมทรายวิทยาศาสตร์ ขอตัวลาไปก่อนนะคะ
นะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ดูติดตามด้วยนะคะ
อย่าลืมกดติดตามให้น้องนาริเยอะๆด้วยนะคะ
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
ค่ะ